สื่อระดับโลกยกธงชาติไทยติดอันดับหนึ่งในเก้าสวยงามความหมายลึกซึ้งที่สุดในโลกค่ะ ธงชาตินะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ผืนผ้าสีสันที่ปลิวไสวตามสายลมเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทรงพลังของอัตลักษณ์ ความภาคภูมิใจ และมรดกทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ธงแต่ละผืนค่ะล้วนบอกเล่าเรื่องราวที่หยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์หลายศตวรรษ สะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรม การต่อสู้ทางการเมือง และความฝันที่มีต่ออนาคตนั่นเองค่ะ โดยจากเฉดสีที่อัดแน่นไปด้วยความหมายไปจนถึงภาพลักษณ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนาน ศาสนาหรือว่าธรรมชาติ ธงชาติจึงเป็นตัวแทนของสิ่งที่ประเทศหนึ่งยืนหยัดไว้ และสิ่งที่พวกเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นค่ะ โดยอิงจากข้อมูลเชิงลึกจากนักศึกษาวิชาธง บล็อกด้านวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ เราได้รวบรวม เก้า รายชื่อธงชาติที่สวยงาม มีเอกลักษณ์และเปี่ยมไปด้วยความหมายที่สุดในโลกเอาไว้ที่นี่ค่ะโดยหนึ่งเลยค่ะ ธงชาติเนปาล ธงชาติเนปาลคุณผู้ชมมีความพิเศษไม่เหมือนใครนะ เพราะว่าเป็นธงชาติเดียวในโลกที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่เป็นรูปสามเหลี่ยมสองอันวางซ้อนกัน แสดงถึงเทือกเขาหิมาลัย และก็รากเหง้าทางศาสนาฮินดูค่ะ สีแดงเข้มเนี่ยเป็นสีประจำชาติเนปาล สื่อถึงความกล้าหาญ ขอบสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพส่วนสัญลักษณ์ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์สื่อถึงความยั่งยืนตลอดกาล ธงในรูปแบบปัจจุบันเริ่มใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าการออกแบบมีรากฐานมาจากธงประจำตระกูลของราชวงศ์รานาในอดีตค่ะ สองค่ะ ภูฏานนะคะ คือภูฏานเนี่ยมีธงอันโดดเด่นเลยนะคะ แสดงภาพของมังกรขาวที่เรียกกันว่าดรักหรือว่ามังกรสายฟ้า บนพื้นสองสีคือเหลืองและส้มมังกรเนี่ยถืออัญมณีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง สีเหลืองหมายถึงอำนาจทางโลกของพระมหากษัตริย์ ส่วนสีส้มแสดงถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ธงถูกออกแบบครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ และปรับปรุงใหม่ในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยผสมผสานทั้งความเป็นราชวงศ์และรากฐานศาสนาพุทธแบบมหายานค่ะสามค่ะ บราซิลค่ะ ธงบราซิลคุณผู้ชมมีสีเขียวสดใสนะ พร้อมกับเพชรสีเหลือง แล้วก็ทรงกลมของท้องฟ้า เต็มไปด้วยดวงดาว สื่อถึงท้องฟ้าเหนือเมืองรีโอเดจาเนโร ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งแปดแปดเก้า วันที่บราซิลเปลี่ยนผ่านสู่สาธารณรัฐ คำว่า เออเดมอีโปเกรโซ คือระเบียบและก็ความเจริญก้าวหน้า มาจากแนวคิดแบบปฏิฐานนิยม สีเขียวและเหลืองเป็นสีแห่งราชวงศ์บรากันซา และสายเลือดฮับลวกของจักรพรรดินีลีโอพอนดินา ดาวแต่ละดวงแทนรัฐต่างๆในบราซิลค่ะ สี่นะคะ แอฟริกาใต้ ธงชาติของแอฟริกาใต้เนี่ยถูกนำมาใช้ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เพื่อเฉลิมฉลองการเกิดใหม่ของประชาธิปไตยธงผสานสีทั้งหก แล้วก็มีรูปทรงตัว วาย เพื่อสื่อถึงการรวมเป็นหนึ่งของสังคมที่หลากหลาย สีในธงเนี่ยหยิบยืมมาจากทั้งพรรค African National Congress แล้วก็ธงยุคอาณานิคมเก่า แสดงถึงประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด แล้วก็ความหวังในการก้าวไปข้างหน้า ออกแบบโดยเฟเดริก บาวเนล นักออกแบบประจำรัฐค่ะ ห้า ค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ ธงชาติญี่ปุ่นหรือว่านิโชกิหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อฮิโนมารุ มีดีไซน์เรียบง่ายด้วยดวงอาทิตย์สีแดงบนผืนผ้าสีขาว ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สำคัญในวัฒนธรรม ตำนาน และก็อัตลักษณ์ของชาติญี่ปุ่น พื้นหลังสีขาวค่ะ สื่อถึงความบริสุทธิ์และก็ความซื่อตรง แม้จะมีต้นกำเนิดย้อนไปถึงศตวรรษที่ แปด แต่ถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ และยืนยันอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ความเรียบง่ายของธงทำให้กลายเป็นไอคอนแห่งการออกแบบญี่ปุ่นค่ะ เก้า ค่ะ ฮ่องกง คุณผู้ชม ธงฮ่องกงเนี่ยประกอบไปด้วยดอกบ่อฮืนเนียนเบียนเกียนา สีขาว ห้ากลีบ คุณผู้ชมวางอยู่ตรงกลางพื้นสีแดง กลีบแต่ละกลีบนะคะ มีดาวแดงเล็กๆ ซึ่งสื่อถึงความเชื่อมโยงกับจีน ส่วนดอกไม้เป็นตัวแทนของความกลมกลืน ความเป็นเอกลักษณ์และเอกภาพ ธงนี้เนี่ยถูกนำมาใช้ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ หลังจากที่อังกฤษส่งมอบฮ่องกงคืนสู่จีน การออกแบบทันสมัยแต่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่น สีแดงช่วยสะท้อนสายสัมพันธ์กับธงชาติจีน ในขณะที่ดอกไม้ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดเฉพาะในฮ่องกงค่ะ เจ็ด นะคะ ปาปัวนิวกินีค่ะ ธงชาติที่มีสีสันที่สุดแห่งหนึ่งในแถบแปซิฟิก แบ่งครึ่งแนวทแยง ด้านบนสีแดงมีภาพนกสวรรค์ ด้านล่างสีดำมีดาวห้าดวง รูปกลุ่มดาวเซาเทิร์นโคส นกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพและอัตลักษณ์ ส่วนกลุ่มดาวสื่อถึงตำแหน่งของประเทศในซีกโลกใต้ ธงนี้ออกแบบโดยซูซานคาริเก้ เด็กนักเรียนอายุ สิบห้า ปี ที่ชนะการประกวดระดับชาติและเริ่มใช้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ แปด ค่ะ คาซัคสถาน ธงชาติของคาซัคสถานนะคะ มีพื้นสีฟ้าอ่อน สื่อถึงสันติภาพและก็เอกภาพ มีดวงอาทิตย์สีทอง แล้วก็มีนกอินทรีที่กำลังโบยบิน ตรงด้านซ้ายค่ะ มีลวดลายศิลปะแบบคาซัค เรียกว่าโคชกามุย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมรดกชนเผ่าเร่ร่อน ดวงอาทิตย์แทนความอุดมสมบูรณ์และชีวิต ส่วนนกอินทรีหมายถึงอิสรภาพและท้องฟ้าไร้ขอบเขตธงนี้ได้รับการรับรองหลังจากแยกตัวเป็นเอกราชจากสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ ประเทศที่เก้านะคะ เลขสวยด้วยประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ โดยธงไตรรงค์ของประเทศไทยนะคะ ประกอบไปด้วยแถบแนวนอน ห้า แถบด้วยกัน สีแดงขาวและน้ำเงิน โดยแถบกลางสีน้ำเงินกว้างเป็นสองเท่าแทนสถาบันพระมหากษัตริย์ สีขาวแทนศาสนาพุทธ และสีแดงหมายถึงชาติและประชาชน ธงนี้ค่ะถูกใช้ครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สะท้อนความทันสมัยและก็การยืนเคียงข้างสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นสัญลักษณ์ของสามเสาหลักแห่งชาติ ได้แก่ชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ